สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแนะนำนะครับ เป็นลำโพงตัวเล็ก แปด นิ้วนะครับ ของยี่ห้อ soundmilan นะครับ รุ่น T แปดแปด นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำวิธีการใช้งานหรือก็จะรีวิวนะครับการใช้งานต่างๆนะครับของลำโพงตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงเล็กนะครับ ดอกขนาด แปด นิ้วนะครับผมดอกขนาด แปด นิ้ว กระดอก แปด นิ้วตัวนี้มันเล่นอะไรได้บ้างนะครับ นี่ครับมีแถมไมค์ด้วยนะครับ มีแถมไมค์ด้วยนะครับผมอ่าสามารถเล่นได้ทั้ง USB นะครับ FM นะครับผม เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็สามารถเสียบ USB ได้นะครับมีรูเสียบ USB ตรงนี้นะครับผม สามารถปรับ volume นะครับ ปรับ volume ได้เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อันนี้ผมจะอยู่ด้านหลังหมดเลยนะครับผม เพิ่มเบสเพิ่มเสียงแหลมนะครับ นี่เป็นปุ่มแยกอิสระเลยนะครับผม แล้วก็ตัวไมค์นะครับ ตัวไมค์สามารถเพิ่มไมค์ตรงนี้ อันนี้ก็แยกอิสระเหมือนกันนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงไมค์นะครับ ปรับ Echo ได้ ตัวนี้มี Echo นะครับ รุ่นนี้พิเศษมากๆเลย มี Echo ในตัวนะครับผม มี Echo เลยนะครับผม Echo จัดมาก ตัวนี้เดี๋ยวจะรีวิวไมค์ให้ฟังกันนะครับผม แล้วลำโพงตัวนี้นะครับสามารถสามารถนะครับสามารถชาร์จแบตได้นะครับ เอาไปใช้นอกสถานที่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นแบตไอ้จะเป็นที่ชาร์จแบตนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่ชาร์จแบตให้นะครับ นี่ครับผมมีแบตในตัวนะครับ เราจะเอาไปใช้งานนอกสถานที่นะครับ หรือว่าใช้ไปในงานร้องเพลงต่างๆนะครับ งานประกาศขายของตามตลาดนัดอย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมาะมากนะครับผม หรือว่าจะเป็นงานช่วยสอนที่โรงเรียนนะครับ อันนี้ก็เหมาะมากจริงๆ เพราะว่ามันตัวเล็กนะประมาณนี้เองนะครับผม เดี๋ยวจะรีวิวเสียงเพลงให้ฟังกันนะครับผม อันนี้ผมขอเล่นกับ USB นะครับผม เล่นกับ USB นะครับ ก็นี่ครับแบบนี้เลย เสียบด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับผม โอเคอ่า ต่อไปเดี๋ยวจะรีวิวไมโครโฟนให้ฟังกันนะครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นไมค์แถมนะครับ ไมค์แถมมาในชุดนะครับผมขออนุญาตครับ ทดสอบนะครับ ทดสอบเช็คอ่าเดี๋ยวผมขอปิด Echo ก่อนนะครับอ่าทดสอบนะครับ ตัวนี้คือไม่มี Echo นะครับอ่าเดี๋ยวผมขอปิด แอล อี ดี ก่อนอ่าทดสอบอ่านี่คือปิด Echo นะครับ ปิดแบบศูนย์เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ อ่าปรับ Echo ให้ฟังกันนะครับอ่าไมค์ตัวนี้นะครับอ่าลำโพงตัวนี้นะครับ มันมี Echo ในตัว Echo นี่จะจัดมากนะครับผมทดสอบนะครับอ่าจะทดสอบทีละขั้นให้ดูเลยนะครับผมอ่าทดสอบนะครับ อันนี้ผมจะปรับไปที่ประมาณเที่ยงตรงก่อนนะครับ เที่ยงตรงนะ อ่าเที่ยงตรงนะครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นไงครับ Echo สุดยอดไหมครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดสุดนะครับ สุดนะครับ อันนี้คือสุด Echo สุดแล้วนะครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทดสอบ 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 หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้คือ Echo สุดนะครับ ทดสอบ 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 หนึ่ง สอง ทดสอบ หนึ่ง สอง ทดสอบเช็ค เช็ค เช็คอ่าเดี๋ยวผมขอปรับประมาณกลางให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือเที่ยงนะครับ เที่ยง ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อันนี้จะเหมาะมากสำหรับท่านที่ชอบ Echo นะครับผม อันนี้คือไม่เปิด Echo นะครับ คือปิดปกตินะครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม ไมค์นี้สามารถเพิ่ม ไมค์นี้สามารถเพิ่มเสียงได้อีกนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเปิดประมาณบ่ายโมงเองนะครับถือว่าเปิดไม่สุดนะครับผม ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทดสอบ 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 เจ้าลำโพง T แปดแปด ตัวเล็กตัวนี้นะครับ ยังมีฟังก์ชันพิเศษอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ นั่นก็คือฟังก์ชันไฟดิสโก้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ชมกันนะครับ นี่ครับจะมีไฟดิสโก้นะครับ จะมีสีจะมีไฟหลายสีนะครับ สลับกันนะครับผมอ่ะผมเปิดให้ฟังก่อน ไฟดิสโก้ตัวนี้นะครับสามารถปิดได้เปิดได้นะครับ ถ้าท่านต้องการประหยัดแบตก็ปิดไฟดิสโก้เลยครับผมนี่ครับจะไม่มีไฟนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปลักษณ์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมมันเหมาะมากสำหรับการพกพานะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับ ตัวเล็กมากนะครับผมนี่ครับฟังก์ชันด้านหลังก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่ชาร์จแบตก็ชาร์จตรงนี้นะนี่ครับผมประมาณนี้เลย ตอนนี้ผมไม่ได้เสียบปลั๊กนะผมใช้แบตเตอรี่อยู่นะครับผมสำหรับท่านที่กำลังมองหาลำโพงนะครับ เอาไว้ช่วยสอนนะครับ หรือว่าใช้ในงานประกาศต่างๆนะครับ ผมลำโพงตัวนี้นะครับ ตอบโจทย์ท่านได้แน่นอนนะครับ เพราะมีขนาดเล็กนะครับ เหมาะมาก เหมาะสำหรับการพกพาไปในที่ต่างๆนะครับ น้ำหนักก็เนี่ยเบานะครับ ไม่หนักเลยนะครับผม แล้วก็ฟังก์ชันทุกอย่าง Bluetooth เอฟ เอ็ม นะครับ ยู เอส บี นะครับ มีครบใส่ไปในตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวเล็กแต่ว่าฟังก์ชันครบนะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นอกจากที่เรารีวิวไปแล้วนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ก็จะมีก็จะมี ไอ ดี ไลน์ นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ลิงก์เพจนะครับ สามารถติดติดต่อหรือว่าสอบถามเราได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ ตรงช่องของเรานะครับ ก็จะมีคลิปรีวิวลำโพง หรือว่าแอมป์ต่างๆ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
We could be heroes.